ทำไมเก่งอย่างนี้
เก่งมากเลยนะ
โอ้ยทำไมเก่งอย่างนี้เด็กสองคนนี้ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
มาหาเงินเป็นแล้วนะ
โอ้โหเป็นแม่ค้าเหรอเนี่ยพี่อุ่นมินก็ทำเป็นเหรอนั่นน่ะ โอ้ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย เก่งมากเลย ทำอะไรกันนี่นี่ว่าทำอะไรน่ะช่วยหรือเปล่าน่ะ ทำอะไรล้างมันกันเหรอเนี่ยโอ้ทำไมเก่งกันอย่างนี้
พี่จ๋าล้างมัน
พี่จ๋าล้างมันเก่งจังเลย พี่อุ่นหยิบออกมาให้พี่จ๋าแล้วเก่งมากเลย หยิบมันเยอะเลยลูกโอ้โห มีแต่คนเก่งๆอย่างนี้เนาะ โอ้ยนี่ว่าก็เก่ง ดูหน้าคนเก่งใกล้ๆอย่างนี้โอ้เก่งจริงๆเลยโอ้เก่งมากเลย
ป๊าป๊าดูยาว
โอ้ยหัวใหญ่มากเลย โอ้โห
เรือ โอ้ย
ทำไงต่อทีนี้
มันม่วงขายนะ
เอาไปขายจะซื้อนี่หว่า
นี่วันนี้ว่าเป็นมันม่วงว่าปลาเตี๋ยนี่
มัน บ่หูมันม่วงบ่แสบมันสีส้มนี่แหละแสบ
มันม่วงว่าปลาตัวนี้
อุ้ยทำไมเก่งอย่างนี้คะมา
เก่งจังเลย
เอาไปขึ้นถาดค่ะ
เอาเร็วขึ้นเลย
อุ้ยอึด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 
คือไหวไหมไหวไหม ช่วยพี่อุ่นช่วยโอ้ยโอ้แข็งแรงจังเลยโอ้โห
อุ้ยพี่อุ่นโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะโอ้โหอะไร
ไหนไหนมีของมีของโอ้โหเท่มาก เช็ดไหมเช็ดไหมเอาผ้าเช็ดสิ
เช็ดออกลูก
อันนี้มันม่วงไป
มายกขึ้นสิพี่อุ่น โอ้โหเก่งจริงๆเลยพี่อุ่นเนี่ย
เย่
โอ้โหมีแต่หัวใหญ่ๆ
เทเลยนะ
เก่งจังเลยเด็กสองคนนี้ทำไมเก่งอย่างเงี้ยพี่อุ่นบินทำไมหนูเก่งอย่างงี้ลูก
เก่งมากเลย
หยิบออกมาสิอีกสิหยิบออกจากกระสอบมาอีกสิ
เนวาก็หยิบใส่เนวาก็หยิบในกระสอบให้พี่จ๋าสิลูก
หยิบจากกระสอบให้ หยิบจากกระสอบให้ดิพี่อุ่นมาหยิบในกระสอบให้พี่จ๋าสิ
พี่อุ่นก็หยิบอันนี้ให้พี่จ๋าสิ
เอาเยอะทำไม
เอาอันนั้นมันตากเอาไปตากแห้งลูก วางออกสิ วางหยิบข้างหลังนี่ลงน้ำลูก ล้างไหมน่ะ เออหยิบข้างหลังลงน้ำ เออ
พี่อุ่นเก่งจังเลยอ่ะ โอ้โหทำไมพี่อุ่นบินเก่งอย่างงี้ดู
เจ้า
โอ้เก่งมากเลยโอ้หยิบลงไปนะพี่อุ่นอ่ะเก่งมากเลย หยิบทิ้งลงไปลูกเดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวพี่จ๋าล้างหนูหยิบไปเฉยๆ อ้าว
มาก่อนนี่บ้านมาก่อน
พี่อุ่นช่วยน้องสิ
ไม่เห็น
เอาไม่ช่วยแล้วเหรอเหนื่อยแล้วเหรอ ทำไมเหนื่อยเร็วจัง
เฮโร่เฮโร่
เอาใหม่ดิช่วยอีกสิ โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งมากๆเลยทั้งสองคนเลย โอ้แปลว่าภูมิใจในตัวอุ่นบินกับเนวามากเลยนะเนี่ย เป็นเด็กที่เก่งมาก
น้อยหน่อยกับพูดมากบ่ยี่ตา
ทำไมเก่งอย่างนี้อุ้ยเก่งจังเลย
มันอยู่เพื่อนกันบ่